สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการสนามข่าวกับเบาจิรศักดิ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง 91.25 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์เราจะพบกันทุกวันเสาร์ในเวลา9 นาฬิกาเศษๆโดยประมาณนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.สุภาดวงนุ้ยท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ขอบคุณคุณชัยยาแผนไทยวันนี้ดูแลเทคนิคแสงสีเสียง กับผมก็มากับคุณภกพงศ์วิธานธีรวัฒน์อีกเช่นเคยสวัสดีครับคุณภกพงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
และวันนี้ก็มีแขกผู้ร่วมรายการพิเศษนะครับคุณปรินดาประจินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้นี่เราก็มาแลกกันในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรเกษตรกรรมโดยเฉพาะในเรื่องของ เกี่ยวกับการลดต้นทุนในส่วนของ ธาตุอาหารพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยหรือเรื่องของอะไรกันแล้วแต่ ในวันนี้คุณปรินดาประจินนี่ก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เราก็มาแลกกับท่านผู้ฟังนะครับถึงเป็นแฟนคลับรายการสนามข่าวกับเบาจิรศักดิ์
ครับ อืม
ก็เราเพียมันก็จะช่วยได้มาก สาหร่ายชนิดนี้ถ้าไปศึกษาดีนะมันจะเอามาทำเครื่องสำอางด้วยนะ
ใช่ใช่
คือไม่ใช่เอามาทำในเรื่องของเปิด ธาตุอาหารเสริมของพืชได้แต่เพียงอย่างเดียว
อืม
ก็ทำเครื่องสำอางด้วยก็ทำครีมทาหน้าด้วย
อืม
นี่เราคุณปริญญาลงไปศึกษาเลยนะ
ค่ะ
สาหร่ายน้ำลึก
ก็ถือว่าวันนี้โชคดีนะคะที่มาในรายการนี้เราแทบจะไม่ต้องลงลึกมากเพราะว่าเหมือนพี่เบาเองเนี่ยก็จะรู้ข้อมูลอยู่แล้วนะคะในเชิงของตัว
แน่ <laughs> ครับ
ส่วนประกอบหรือว่าฐานอาหารนะคะ
ครับ
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า จากการที่เราได้เก็บรีวิวหรือว่าติดตามลูกค้าเนี่ยเขาจะบอกว่าทำไมมันให้ผลแบบเร็วมากนะคะโอ้เห็นการเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยใช้ครั้งเดียวก็เห็นแล้วต้องบอกก่อนว่าเหมือนเล็กเดียวที่เราคุยกันว่าเกษตรกรเนี่ยพูดง่ายๆว่า เสพติดแล้วก็ใช้เคมีมายาวนานนะคะ มีการใส่ ธาตุ NPK สะสมไว้มากแล้วอยู่บนหน้าดินแต่ว่ารากไม่สามารถที่จะดูดซึมไปใช้ได้ 100% มันก็เลยเหมือนค้างคาอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
พอวันนี้ได้ตัวฟูวิกของเราลงไปเนี่ยปรับสภาพดินทำให้ดินร่วนซุยรากดูดเอาไอ้ NPK ที่เคยสะสมไว้บางคนเนี่ยโอ้โหรอบหนึ่ง3กิโลรอบหนึ่ง5กิโลใส่ เดือนเว้นเดือนด้วยซ้ำไปนะอัดเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตเนี่ยแต่มันก็คือไปกองอยู่ตรงนั้นอะ
อืม
พอได้ฟูวิกมาช่วยปรับสภาพดินปุ๊บอะมันดูดเข้าไปก่อนเลยค่ะไอ้ที่เคยใส่สะสมไว้แล้วมันก็เลยเร็วอ๋อ
มันเหมาะกับพืชทุกชนิดหรือว่าเฉพาะผลไม้ผล
ใช้ได้ใช้ได้กับพืชทุกชนิดค่ะในส่วนของตัวนี้เนี่ยจะทำแบ่งเป็นสองสูตรก็คือสูตรแรกเป็นส่วนของการบำรุงต้นบำรุงรากบำรุงใบ
อืม อืม อืม
ก็คือ ดูแลช่วงที่ยังไม่ได้ให้ผลผลิต
ครับ
สูตรที่สองเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการบำรุงผลผลิตแล้ว
อืม
นะคะไปช่วยเรื่องของน้ำหนักปริมาณ แล้วก็ รวมถึงรสชาติด้วยนะคะในกรณีผลไม้เนี่ย
ก็คือเน้นเรื่องไม้ผล
จริงๆแล้วก็ยางพารานี่ก็เน้นนะ
อืม
ก็คือเน้นใช้สูตรหนึ่งไปเลย
คือตัวนี้จริงแล้วเนี่ยหลักๆมันจะผมแหละหลักๆมันเป็นเรื่องของช่วยในการดูดซึ
อืม
มแร่ธาตุอาหารโม่ลำเลียงอะไรต่างๆพวกนี้
อืมอืม
คือมันช่วยเรื่องนี้แล้วเป็นหลัก
ครับ
ทีนี้ไอ้ หลักการเนี่ยพอมีตัวช่วยในการดูดซึมแล้วเนี่ย
อืม
คือเขาจะไปบวกอะไรมันก็แล้วแต่ คือมันเป็น mix อันนี้มันเป็น
อืมอืม
premix ก็จะว่าเป็นเรื่องอะไร premix
ก็คือผสมผสาน
ใช่ค่ะ
เป็น premix คือมันไม่ใช่เอาตัวเดียวตัวนึงมาทำ
อืม อืม
ซึ่งทีนี้ไอ้ NPK เนี่ยมันเป็นเคมีโดยตรง มันเป็นเคมีโดยตรงในรถ
ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส
ค่ะโพแทสเซียม
NPK นี่ มันเป็นเคมีที่มีความจำเป็นกับพืช
เออ
NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยมั้ย
เออโพแทสเซียม
ที่นี่ในเกษตรกรมันเรานี่ก็จะประสบปัญหานี้อย่างหนึ่งก็คือ เวลาปั๊มแป้งยางแป้งเนี่ย
อืม
ก็จะอัดปุ๋ยเต็มที่ คือจะอัดปุ๋ย
อืม
แต่พอปั๊มโตกยางโตกนี่ก็จะไม่ใช่ปุ๋ยตุ่มเลย
อืมถุมเลย
คือตุ่มไม่ตุราเลย คือเพราะฉะนั้นการ ช่วยในการปรับสภาพดินนี่ไม่เกิดเลย
อืม
ส่วน ในของเราก็เลยกลายเป็นแหล่งสะสมของเคมี
อืม
เป็นแหล่งสะสมคือใจสังเกตว่าในบางส่วนเนี่ย บางส่วนยางบางส่วนปาล์มปลูกพืชชนิดใดไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
อืม
ไปปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยในส่วนนั้น
ยาขึ้น
ยากขึ้น
หญ้ามันก็ได้ผลกับมันขึ้นหญ้ามันไม่เกี่ยว คือหญ้ามันเป็นมันไม่ใหญ่ลงลึกในดิน
<laughs> เออ
คือมันหญ้าเนี่ย ปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย
ครับ
นี่คือปัญหาใหญ่ของมันเรา ซึ่งทีนี้เราละเลยการปรับสภาพดิน
อ่า
เราละเลยการปรับสภาพดินนี่คือเกษตรกรมัน
ครับ
เราเน้นในเรื่องปุ๋ยอย่างเดียว
อืม
ก็เหมือนคนเนี่ยเราจะไปเน้นในเรื่องของอาหาร
อืม
แต่เราไม่ได้เน้นการออกกำลังกาย
อืม
นึกออกไหมถ้าเปรียบการออกกำลังกายก็เหมือนกับการปรับสภาพดิน
ปรับฮอร์โมน
เรื่องของอาหารเราเน้นว่าอาหารพยายามไปกินอาหารเสริมนู่นนี่บางคนเนี่ยกินอาหารเสริมมาแต่ว่าไม่ออกกำลังกายเลย
เออ เออเออครับ อืม
ก็ร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรง
อืม
เราต้องไปปรับสภาพของร่างกายเราก่อนให้พร้อม
อืมใช่ ก็เหมือนพี่เบาพูดเลยเดียวค่ะว่าเหมือนคนนะคะพืชเนี่ยเปรียบเสมือนถ้าเป็นคนเนี่ย ไม่เคยได้ทำการดีท็อกใดๆไม่เคยได้ล้างลำไส้ไม่เคยได้มีการ
อืม
ขจัดไขมันหรือแม้กระทั่งบนผิวหนังนะไม่ได้มีการคัดขี้ไคลเลยในการระบายออกของเหงื่อหรือว่าต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่อาหารดีๆเข้าไปเนี่ยระบบการย่อยการอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่100%การดูดซึมการเอาไปใช้มันก็ไม่100%เพราะฉะนั้นการแสดงผลน่ะมันก็ได้เท่าที่ได้นะคะแต่เมื่อคนที่เขา
อืม อืม
มีระบบการทั้งออกกำลังกายปรับลำไส้ปรับระบบดูดซึมหรือพวกอะไรต่างๆเนี่ยพอเขากินอะไรเข้าไปโอ้ทำไมผิวออร่าจังทำไมหน้าอมชมพูเลยทำไมผิวสดใสทำไมผมมันทำไมเล็บแข็งแรงเนี่ยมันก็รูปแบบเดียวกันนะคะ
คุณมาพงเนี่ยแค่เป็น เขาเรียกว่า มีส่วนหมากคุณมาพงส่วนหมากวังวนนั้นกลึงตำบล
โอ้
มัน
นะ
มัน
วังวนกลึงตำบลคงเปื่อนพี่
ครับ <laughs> กำลังจะตอบว่าข้องใครวะ
นี่เรื่องจริงแกมีส่วนหมากอันนี้เราเล่นเล่นตั้งแต่เรื่องจริงคือแกมีส่วนหมาก
<laughs> พอสมควรนิดน้อย
แกจะมีความรู้เรื่องยางมาปลอกเคยเป็นคนเสือยางด้วยนะ
ใช่เข้าไป
อ๋อ
เสือยางรายใหญ่
ทำสวนอยู่ฝั่ง
รับสื่ออย่างใช่ไหม
นี่แหละประสบการณ์ให้ฟังดีว่ามันไปปบกับเกษตรกรเป็นแบบนี้มั้ง
ก็เป็นวิถีชีวิตที่ มันก็สนุกดี ไม่ใช่แปลกอะไร
ไม่แปลกเลยนะ
ก็เข้าไปอยู่กุกขี้
ซึ่งเกษตรกรนี่มาใกล้ยางในกันนั่นเขา
โอ้รวยเป้
คนรวยพี่นะ
ผมเดี๋ยวผมนะตรงตรงผมไม่เคยไอเรื่องเนี่ยผมไม่เคยนึกว่าเขาวัน มีเงินมากกว่าผม ผมไปถึงทำพัดว่าเขารวยว่าผมฟรี
อันนี้เรื่องจริงเราซึ่งบอกว่าเกษตรกรนี่มันต้องรวยแล้ว
รวย
เกษตรกรประเทศไทยต้องรวยแต่ว่าเราก็เสียใจว่าคนจนนี่เคยเป็นเกษตรกรนะใกล้หมดแล้ว
อืม
นี่ใกล้หมดแล้วนี่ ใกล้หมดแล้ว
หมายว่าเรื่องหลังนี้
ซึ่งเราพยายามต้องรักษาแต่เลืออยู่แต่ยังไม่ใกล้ที่นี่ว่าจนต้องรวย
ครับ ดูหลังๆนี่ 5 ปี5 ปีนี่การขายสวนนี่แปลงแหลกแหลกทำกินนั้นไม่มีแล้วนั้นผมว่า
นะครับ
อืม
คือต้องรักษาคนเหล่านี้เลยว่า
เออแต่เขารู้คุณค่าแล้วไงแต่ก่อนเขาไม่รู้คุณค่า
ก็รู้ว่า แต่งูกับใกล้เพราะว่าผลผลิตไม่ดีราคาไม่ดีมันเป็นปัญหามัน
มันไม่รู้ทำไร
เพราะเขาไม่รู้จักการลดต้นทุนนะ
เออ ใช่
การลดต้นทุนนี่เป็นเรื่องสำคัญนะ คือต้นทุนที่ต่ำกว่านี่มันจะมีส่วนต่างของการขายที่มากกว่าประสิทธิภาพ
เนี่ย